มันสิถูกอีหลีบ่เจ็ดแสน
อ๋อปู่ว่าจั่งใดปู่สิให้ถูกจักบาท ให้ถูกสามหรือสอง
สองล้านจ้ะ
ว้า
อ่ะครับเบิกทรัพย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
มื้อนี้พิเศษ
หึ
น้องลิต้าบ่ได้ไปโรงเรียนมื้อนี้เขาเฮ็ดหยัง
ไปซ้อมกีฬาจ้ะ
โอ้อีหลาบ่ได้ไปโรงเรียนเนาะค่ะมื้อนี้อีหลาว่าสิพาแม่บัวไปไส
ไปขอเลขปู่จ้ะ
โอ้เอาอยู่นี่เลยบ่ลูก
แม่นจ้ะ
โอ้สิพาไปขอเลขปู่กดไลค์กดแชร์เด้อค่ะอีหลาสิพาแม่ไปเอาแบบใด
ไปถามปู่เอาจ้ะ
ถามเอาโลดน่ะ
จ้ะ
ถามแบบไหน
เว้านำเพิ่นรู้เรื่อง
จ้ะ
ปาดรู้เรื่องเว้าเว้านำปู่นี่ก็รู้ยินโลดติลูก
จ้า
ปาดบ่ได้ใส่คาถายาก
เออน้องลิต้า
บ่ได้ใส่คาถายาก เดี๋ยวสิพา
อืม
FC ไปลองเบิ่งเนาะ
เออ
เพราะว่าโดนๆเพิ่นสิได้ว่างมาขอโชคลาภแนวทางให้
ครับ
คันถูกอีหลาสิอยากได้หยังน้อ
แล้วแต่ FC จ้ะ สิให้
บ่
จ้า
แล้วแต่สิให้ว่าซั้น
จ้า
บ่ได้เรียกร้องอีหลาอยากบอกบ่มื้อนี้
จ้า
มันสิถูกแม่นบ่
ถูกจ้ะ
<laughs> อยากบอก
อืม
มื้อนี้อยากให้โชค
เดี๋ยวนี้กุมารทองมาหาอยู่ไหม
แม่เบิกทรัพย์
มา
เห็นผีคือเก่าไปนอนไปนอนไสเดี๋ยวนี้น่ะคือบ่เห็นหน้า
ไปนอนบ่อดินให้ย่ารัดจ้ะ
โอ้ไปนอนเฝ้าบ่อดินบ่ไปกับไผ
ไปกับพ่อแม่จ้ะ
โอ้พ่อบ่เห็นโดน คือไปเฝ้าอั่นรถแมคโครเนาะ
จ้ะ
ให้ย่ารัดเพิ่นเพิ่นก็เป็นหลานทางเบิกทรัพย์กับโอปอนี่ล่ะเพิ่นไปนอนกับพ่อกับแม่ นอนเฝ้ารถแมคโครล่ะ
อืม
บ่พ้อเพิ่นจักเที่ยไปพี่น้องมื้อนี้สิพาไปลุ้นเบิ่งว่าน้องลิต้าสิพาไปเอาเลขปู่สิถามเอาสดๆเลยบ่ลูก
จ้า
เว้ยบ่แน่เดะเนาะคันมีโชคมีลาภเนาะนี่ล่ะผู้รำถวายปู่ย่าอีหล่ารำเป็นบ่
จ้า
ได้ซ้อมบ่
ซ้อมจ้ะ
โอ
ซ้อมมื้อ้เช้า
ซ้อมมื้อเช้า <laughs> ก็น้องลิต้าจะชอบรำถวายปู่ย่าเนาะเพิ่นมักรำมักฟ้อนพี่น้องก็ไปเบิ่งนำกันเดี๋ยวสิพาไป
จ้ะ
เอากลางเว็นได้บ่ลูกบ่
จ้ะ
โอ้ยเอากลางเว็นเลยว่าซั้นก็บ่ต้องท่ากลางคืนยาก
เอาก่อนก่อนที่จะไปถามน้องลิต้าก่อนฝันไหม
หือ ฝันบ่หั้นนี่
ฝันจ้ะ
อืม
ฝันว่า
เออ
ตอนนั้นมีผู้หนึ่งจับอีหล่าไป หมู่อีหล่าไปช่วย ไปช่วยไปช่วยมา ผู้ชายคนที่จับอีหล่าเขาสิยิงอีหล่า
อืมเจ้าสิยิง
จ้า หมู่อีหล่าก็เลยบอกว่า มึงสิเอาอิหยังกับหมู่กู มึงเว้ามา หมู่อีหล่าว่า กูอยากได้เลข
โอ้ ให้เลขเขาบ่ล่ะนี่
ให้จ้าให้
เขาอยากได้เลขกับอีหลานี่ เขาปืนมาจี้เลยน่ะในฝันน่ะ
จ้า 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 เอาปืนจี้คอ
ให้ โอ
โอ้ ในฝันน่ะนะ
้
บอกว่าอยากได้เลข
มาขอเลขมาคุ้มเอาเลขน้ำน้องลิตา
เออแล้วลิต้าบอกเขาไป
อืม
จ้า
ตัวใด
เจ็ดห้าสามแล้วก็เจ็ดสอง
เจ็ดห้าสามแล้วก็เจ็ดสอง
โอ้
เดี๋ยวสิไปถามปูว่าสิได้ตัวใดเนาะมื้อนี้ว่า
จ้า
มันสิมาตัวใดเจ็ดห้าสามบอกกับเจ็ดสองบอก
จ้า
เจ็ดห้าสามกับเจ็ดสองอืมน้องลิต้านะครับ
จดไว้ก่อนท่านผู้ชม
ฝันเนาะ
เออ เขาปืนจี้ข้อเอาเลยบ่ลูก
จ้า
ป๊าด
หมู่อีหล้าก็เลยบอกว่า
ในฝันในฝัน
มึงสิมาเฮ็ดหมู่กูเฮ็ดหยัง หมู่อีหล้าว่า
อืม
อืมไปกันสองคนบ่
จ้า
เจ็ดห้าสามเดี๋ยวจดก่อนเด้อค่ะ น้องลิต้า
เจ็ดห้าสาม
อืมเด็กไงวันที่หนึ่งธันวาเนาะจ้ะเจ็ดห้าสามกับเจ็ดสองค่ะไป่ะบัดนี้ไปหาปูน้ำกันเอา
ไป ตามมาครับผม
ไปฟังว่าเลขปูสิใหายตัวใดเนาะไปบัดนี้จ้าน้องลิต้ามาขอโชคปูละมื้อนี้เอากีฬาเว้าน้ำปูเลยลูก
อิหยังเกาะจ้ะปู่
เอา
เอาเอาเพิ่นเว้ากันแล้ว เอาบ่ได้ยินบ่ยับเขาอีกยับเขาไปฟังใกล้ๆแล้วปูว่าจังได
ปู่สิให้เลขบ่
โอ้โอ้
อย่าปากอย่าปาก
ให้อีหลีบ่ปู่
อืม
ให้ตัวกี่ตัว
อืมเดี๋ยวเบิกทรัพย์สิไปจดเอา
หะ บ่ได้ยินจ้ะปู่
เอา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 กันยินไปลูก
ยังจ้ะปู่บอกว่าอีหล่าอย่าพึ่ง
โอ้
ว่าปู
อิหยังเกาะจ้ะปู่ ให้สามตัว
ปาด
ปู่สิให้เลขอิหยัง
ตัวใดอีดาวตัวใด
อั่น เจ็ดแปดห้า
เจ็ดแปดห้า
จ้า
เจ็ดแปดห้า
โอ้ เลขปูให้เจ็ดแปดห้า
โอ้เจ็ดแปดห้า
เจ็ดแปดห้าโอ้ ตรงสูตรว่าโอ้ปอเจ้า
อืม
เจ็ดแปดห้าสองตัวเด้ปูถามในกีฬาถามในเด้อ
สองตัวเลยปู่ ถามย่าบ่ปู่
โอ้ ถามยาพี่พี่มาทางพี่เอาค้างไหมค้างไหมเอา
โอ้ อันอันอันนี้คือน้องลิต้านะครับผม
สองตัวล่างให้ถามยาว่าสั้น
มาขอปู่เนาะ
เอา
ย่าสิให้ตัวใด เจ็ดสี่ห้า เอ้อ เจ็ดสาม
ฮะเจ็ดสามให้เลยบ่
เจ็ด จ้า
เจ็ดสามย่าให้เจ็ดสามโอ้เอาอีห
อีหลีนำ
วัด
ล่าบอกปู่บอกย่าเหยียบไว้เด้อว่าสิ
โอ้
เหยียบไว้เด้อ
อีหล่าบอกเพิ่นเหยียบไว้
ปู่ย่าจ้า สิถูกอีหลีบ่
โอ้
โอ้ใจเอียงอีหล่าเอียงหูเข้าไปใกล้ๆย่าดูย่าว่าให้ถูกบ่
ถูกแท้จ้า
อืมถูกแท้ว่าซั่น
ถูกแท้
ย่าให้อีหลีบ่
ตัวใดน้องลิต้าย่าให้
เจ็ดสามจ้ะแม่โบ
เจ็ดสามโอ
เจ็ดสาม
้ไสหันมาบอก FC แหน่ตัวใดเจ็ดเจ็ดสามบ่
เจ็ดสามจ้ะ
เจ็ดสาม
จ้า
ย่าให้เจ็ดสาม
จ้า
เดี๋ยวจดก่อนพี่น้อง
โอ้ หันหันมาทางนี้นะลูกเจ็ดสามบ่ลูก
จ้า
ได้ยินเสียงเลย
จดก่อนจดก่อนเออเจ็ดสามผมคิงดู
น้องลิต้านะครับ
ของอีหลาเจ็ดสองย่าให้เจ็ดสามไกลกันเด้อเนาะของอีหลากับฝันเจ็ดหาสามกับเจ็ดสองเนาะที่แรกเนาะ
เจ็ดสามตัวเลยเจ็ดแปดห้า
โอ้คือลมแห้งแท้อีหลาถือได้บ่นี่
ได้จ้ะ
มาจากพี่โอปอจังเกียงย่าให้เจ็ดสามปู่ให้เจ็ดแปดห้า
แม่นจ้ะ จ้า
อ๋อตรงสมุดของเจ้าบอกว่า
สามตัวเลย
ปิวหนีนะเออ
เจ็ดห้าสาม เจ็ดแปดห้า
โอ้ มันถูกเด้อได้ค่าขนมไปโรงเรียนได้นี่เนาะอันนี้ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ก็คือน้องอยากมาขอเนาะ
อีหลาขอ
อยู่เฉยๆก็ตะโกนเลยตกใจ
เออมื้อนี้มาให้เลขเดะ
มาเออ
จั่งว่าว่าจั่งใดจั่งหยุดโรงเรียนเนาะซุเที่ยไปโรงเรียนเดะบ่พ้อกันจักเที่ยเจ็ดห้าสามเจ็ดสองแล้วก็เจ็ดแปดห้าเจ็ดสามอีหลาวงโตอันมักแหน่อันถามปู่ถามย่าอีกก็ได้ว่าสิให้วงตัวใดเออถาม
ปู่ให้วงตัวใหญ่จ้ะ
โอ้โห
โอ้
โอ้
เนี่ยนะ
เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยอย่างเงี้ย
อืออือเอาแล้วบัดนี้เพิ่นอยากบอกเนาะมีโชคมีลาภอะให้ค่าขนมขนมเพิ่นก็ได้เนาะโอปอเนาะ
โอ้ ครับ
เพิ่นอยากมาบอกทางช่องเด้มื้อนี้
โอ้โหวงกลมเจ็ดแปดห้าด้วย
เจ็ดแปดห้าจ้ะ
โอ้เอาเลขปู่เลยบ่
จ้า
ป๊าดโธ่หมานๆตัดเลนสองตัวเอาเด้อบาดนี้
คือ อันนี้ไม่ใช่คอนเทนต์นะครับผม คือน้องเขา
น้องมาถามเอาอีหลีเดะนี่
มาถามเอาจริง ๆ ครับผม บอกว่ายัง
แต่ว่าเลขฝันน่ะ753กับ72
โอ้
อื ม
แม่เบิกทรัพย์บ่แม่นสิออกอีหลีบ่ปลิวปูดปูดอยู่
เอา
ว้าย ให้มันถูกซะลูก
ตัวไหนลูกตัวไหน
ตัวนี้จ้ะ
เจ็ดแปดห้านี่บ่ลูก
จ้ะ
785ป๊าดโธ่บ่แน่เดะเนาะอีหล่าเนาะ
จ้ะ
โอ
เอ้า
้
อีหล่าสิฟ้อนงามๆเบิ่งคันถูกเนาะอีหล่าเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าอีหล่านี่สิมักมาขอพรปู่ย่าตลอด
ลิต้ามาขอบ่อยไหมลูก
บ่อยจ้ะ
ตอนที่แม่เบิกทรัพย์ไม่อยู่เหรอลูก
จ้ะ
โอ้โห
เออ อีหล่ามาขอค่าขนมติ
จ้ะ
โอ้ มื้อ
อืม
เอาให้มันหมานเด้ออวยพรให้ FC แหน่ลูก เอาลงก่อนก็ได้อวยพรให้ FC ถูกเลขแหน่จ้า ให้ถูกบ่งวดนี้ให้ถูกบ่
จ้ะ สิประมาณ
เอาจักล้าน
เจ็ดแสน
โอ้ ให้ถูก700,000
จ้ะ
ป๊า
ถ้าถูกอีหลีอีหล่าสิซื้อ ซื้อน้ำมาให้ปู่ย่าอยู่จ้ะ
โอ้